ดังแค่ไหนก็ไม่ลืมกัน ลิซ่า BLACKPINK นัดเจอเพื่อนที่เต้นด้วยกันตอนเด็ก หลังกลับมาไทย ถ่ายซีรีส์ระดับโลก ล่าสุดเผยภาพเซตจากบุลการี ทำเหล่าบลิ๊งทั่วโลกใจละลาย หลังจากที่กลายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียล เมื่อลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษามโนบาล ศิลปินผู้ทรงอิทธิพลระดับโลก ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก แบรนด์ต่างๆก็อยากจะคว้าตัวเธอมาร่วมงานด้วย แถมตอนนี้เธอยังเป็น ซี อี โอ เปิดตัวค่ายลาวอย่างเป็นทางการ และได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลง อาร์ ซี เอ Records ของสหรัฐอเมริกา ภายใต้ Sony Music Entertainment เพื่อที่จะมาดูแลผลงานเพลงเดี่ยวทั้งหมดในอนาคตและในวันนี้ก็พูดได้เต็มปากเลยว่าลิซ่า BLACKPINK คือศิลปินระดับโลกของจริง จากการที่ได้ร่วมงานแสดงคอนเสิร์ตในเทศกาลดนตรีระดับโลก และได้ร่วมงานกับศิลปินดังๆอีกมากมาย ซึ่งกว่าจะมาถึงวันนี้ลิซ่าก็เคยเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆ ที่รักในการร้อง การเต้น และเริ่มต้นเส้นทางความสำเร็จนี้ ด้วยการเป็นนักเต้นในกลุ่ม We Zaa Cool มาก่อน ล่าสุดในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลิซ่า BLACKPINK ก็ได้กลับมาเมืองไทย เพื่อถ่ายทำซีรีส์ The White Lotus Season สาม ก็ได้นัดเจอเพื่อนๆ กลุ่มที่เคยเต้น We Zaa Cool ด้วยกันที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง ในบรรยากาศสบายๆเป็นกันเอง ก่อนจะมาถ่ายรูปกลุ่มแบบใกล้ชิด ย้อนคืนวันวานสมัยที่ยังเป็นเด็ก และมีความฝันเรื่องการร้องและการเต้นด้วยกัน ไม่เคยลืมจุดกำเนิดเล็กๆของตัวเองได้ ถือได้ว่าเป็นคนที่น่ารักมากๆจริงๆและล่าสุดทำเอาชาวบลิ๊งถึงกับใจละลาย จากความสวยเลอค่าของลิซ่า BLACKPINK สำหรับภาพเซตจากบุลการี เพื่อโปรโมทนาฬิกาสุดหรู โดยนาฬิกาที่ลิซ่าสวมใส่ที่ข้อมือนั้น นอกจากจะสวยหรูแล้ว ยังราคาไม่ธรรมดาอีกด้วย อย่างเรือนที่เธอใส่กับชุดเดรสสีดำ สนนราคาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย ปอนด์ หรือราวๆ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท และอีกหนึ่งเรือนที่ความแพงไม่แพ้กัน คือเรือนที่ใส่คู่กับชุดลูกไม้สีขาว เรือนนี้สนนราคาอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย ปอนด์ หรือประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวและเมื่อเร็วๆนี้ ลิซ่า BLACKPINK ก็ได้โพสต์ภาพตัวเอง ในชุดที่มีสไตล์บนเรือยอชต์โมนาโก ตามมาด้วยรูปภาพแฟชั่นชั้นสูง ที่ดูเหมือนว่าลิซ่ากำลังสนุกกับวันหยุดของเธอ และเข้าร่วมการแข่งขัน เอฟ วัน ในโมนาโก ซึ่งสิ่งนี้ก็จุดประกายให้กับชาวเน็ตเกาหลี ต่างก็ถกเถียงเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ที่ฟุ่มเฟือยของลิซ่า เนื่องจากทราบกันดีว่าเธอนั้นเดินทางบ่อย และมีชีวิตที่แข็งแกร่งนอกวงการเพลง ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตเกาหลีมาคอมเมนต์เธอในทำนองว่ามันเป็นตำนานที่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยความสำเร็จของตัวคุณเอง ชีวิตของเธอต้องอัดแน่นขนาดนี้ เธอเดินทางมานาน แสดงและใช้ชีวิตอย่างหนัก และปีนี้เธอสามารถหยุดพักได้ในที่สุด ทิวทัศน์สวยงามมาก ฉันอิจฉามาก ชาตินี้ฉันคงจะไม่มีวันใช้เงินแบบนั้นได้ เธอสวย ฉันหวังว่าเธอจะพักผ่อนอย่างมีความสุข และกลับมาพร้อมเพลงดีๆนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ลิซ่า BLACKPINK ได้ขึ้นแคมเปญกับร้าน multi-brand และเสื้อผ้าแฟชั่นไลฟ์สไตล์จากสหรัฐอเมริกา อย่าง Kitsch ในคอลเลคชันเสื้อผ้าผู้หญิง Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ร่วมเปิดตัวนาฬิกาข้อมือที่ Kitsch ทำกับ TAG Heuer ที่ไมอามี่ ในวิดีโอที่ Kitsch ได้ปล่อยออกมาเผยถึงเบื้องหลังในการถ่ายทำของคอลเลคชันนี้ที่โลเคชั่นกลางแจ้งริมทะเล ที่ลิซ่าได้มีส่วนร่วมในการกำกับทำสไตลิ่งชุดให้นางแบบ และถ่ายภาพโพลารอยด์ในชุดของแบรนด์ทั้งเสื้อยืดสกรีนลาย และเสื้อแจ็คเก็ตกันลมสีขาวตัดเหลือง ร่วมกับลอนนี่ฟิก ดีไซเนอร์และนักธุรกิจผู้ก่อตั้งร้าน Kitsch การร่วมงานครั้งนี้เป็นไปตามเป้าหมายของค่าย LLOUD ของลิซ่าที่เปิดตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เพื่อออกมาดูแลผลงานส่วนตัวทางด้านแฟชั่นและบันเทิง ซึ่งทางต้นสังกัดเดี่ยวก็ได้โพสต์วิดีโอเบื้องหลังนี้ด้วยเช่นกัน สำหรับ Kitsch Women Collection Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ ได้เริ่มวางจำหน่ายมาแล้วในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ทั้งทางด้านเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน และร้านค้าของแบรนด์ ซึ่งแน่นอนว่าก็ได้โซเอาไปในเวลาอันรวดเร็ว และเรียกได้ว่า วาย จี Entertainment อดีตค่ายเพลงของ ลิซ่า BLACKPINK ที่ล่าสุดได้ออกมาประกาศผลประกอบไตรมาสของปีที่ สิบ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้รายได้รวมลดลง สี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดจุดเจ็ดสาม หมื่นล้านวอน กำไรสุทธิลดลงถึง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านวอน ซึ่งต่างจากปีก่อนช่วงเวลาเดียวกัน ที่บริษัททำกำไรสุทธิได้สูงถึง สองจุดสี่เจ็ด หมื่นล้านวอน นอกจากนี้หลังจากที่สมาชิก BLACKPINK หมดสัญญา เหลือแต่สัญญาวง ส่งผลให้ราคาหุ้นของบริษัทปรับตัวลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อผลประกอบการไตรมาสนี้ ได้แก่ ผลขาดทุนของบริษัทในเครือ แอล จี Plus ซึ่งได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว และผลขาดทุนจากการประเมินมูลค่าผลิตภัณฑ์ของ วาย จี Investment นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายในการลงทุนสำหรับศิลปินหน้าใหม่ เช่น Girl Group Baby Monster ที่เพิ่งเปิดตัวไป และการพัฒนาทรัพย์สินทางปัญญาใหม่ๆ ก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อผลประกอบการเช่นกัน